สวัสดีครับคุณภาววิทย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเป็นโอกาสที่เราได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าครั้งนี้ในฐานะที่คุณภาววิทย์จะเป็นวิทยากรในงาน
ครับ
It's My Future รู้สึกไงฮะ
รู้สึกตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ครับก่อนอื่นคงพูดถึงเรื่องของชีวิตกันก่อนนะครับเพราะว่าการไปคุยในครั้งนี้จะต้องพูดถึงเรื่องของชีวิตส่วนตัวเหมือนกัน
<laughs> ครับ ครับ
นะครับชีวิตส่วนตัวเองเนี่ยทราบมาว่ามีทั้งส่วนที่เรียกว่าประสบความสำเร็จนะครับเป็นคนที่สามารถจะทำร้านอาหารในประเทศออสเตรเลียตอนที่ตัวเองอายุเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปี
ครับ
สาม ปีเนี่ยได้ถึง ห้า สาขาแต่ว่าจุดที่เรียกว่าต่ำสุดของชีวิตก็เกิดขึ้นเช่นเดียวกันเพราะเคยคิดจะฆ่าตัวตายทั้งหมดนั้นมันให้บทเรียนอะไรกับเราบ้างครับ
ครับ ผมว่าจริงๆเนี่ยมันเอามาปรับใช้กับการลงทุนได้นะครับ อย่างที่ผมรู้เนี่ยที่ที่ประสบการณ์ที่ได้มาคือผมมองว่าชีวิตมันมันมีไซเคิล
ครับ
ครับมันมีทั้งดีและไม่ดี
อืม
เมื่อเราดีสุดๆเนี่ยสุดท้ายมันก็แกว่งมาไม่ดี
อืม
พอมันไม่ดีเนี่ยและตรงนี้เนี่ยถามว่ามันใช้กับตลาดหุ้นยังไง ผมมองว่าถ้าเรารู้ไซเคิลเนี่ยแล้วเราเข้าให้ถูกจังหวะเนี่ย
ครับ อืม
มันจะเป็นโอกาสสำหรับเราเสมอนะครับ
อืมนะครับเรื่องของการลงทุนในหุ้นก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วล่ะเพราะว่ามีคนสนใจอยากจะลงทุนในหุ้นเหมือนกันกับคุณภาววิทย์นะฮะ
ครับ
ถ้าจะให้มองตอนนี้หลายๆคนเขาบอกว่าการลงทุนในหุ้นเนี่ยคือเงินเหมือนมันมาได้เปล่าคุณภาววิทย์คิดอย่างนั้นไหมฮะ
อืมไม่ได้เปล่านะ
อืม
การลงทุนผมว่ามันเหมือนการเล่นกีฬานะ
ครับ
คือมันคือคนใหม่ๆเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยนึกว่าการลงทุนมันง่าย
อืม
เข้ามาเสียเงินแบบง่ายๆครับคืออย่างมีคุณลุงคนเกษียณคนหนึ่งเนี่ยเก็บเงินมาทั้งชีวิตเลยพอเข้ามาตลาดปั๊บเนี่ยผ่านไปไม่กี่เดือนบอกเงินหายไปแล้วครึ่งหนึ่งผมบอกอย่างนี้มันมันช่วยไม่ได้
ครับ อืม ครับ
มันแก้ไม่ได้
อืม
สิ่งที่แก้มันมันต้องแก้เนี่ย mindset ตั้งแต่เราเข้ามาในตลาด
อืม
คือคนที่เข้ามาและกะหวังจะได้เงินง่ายๆเนี่ยจะเสียทุกคน
ครับ
ตรงนี้
คุณภาววิทย์เคยพูดบอกว่าคนที่ไม่เคยล้มเหลวจะไม่ประสบความสำเร็จในการลงทุนในหุ้นเองเป็นอย่างนั้นด้วยไหมฮะ
ใช่ครับใช่เวลาเราล้มเหลวเนี่ยเราจะหาตัวเราเองเจอ
อืม
และจริงๆการลงทุนสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องหาตัวเองให้เจอว่าเราเหมาะกับวิธีไหน
ครับ
เพราะจริงหลักหลักการการลงทุนเนี่ยมันมันแบ่งได้สองหลักซึ่งมันตรงข้ามกันอย่างสิ้นเชิง
อืม ครับ
คืออย่างเวลาผมสอนหุ้นเนี่ย
อืม
มันจะต้องแบ่งว่าคุณจะเป็นแนวนี้หรือแนวนี้
ครับ
ส่วนใหญ่จะจะเลือกไม่ได้จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาพอเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาปั๊บเนี่ยส่วนใหญ่จะขาดทุนไงเหมือนเราเปลี่ยนม้ากลางศึกนั่นคือปัญหาของนักลงทุนนะครับ
ครับ อืม ครับทุกวันนี้มีคนมาปรึกษาเยอะมากเพราะว่าเขียนหนังสือด้วย
ใช่ครับใช่
หนังสือชื่อว่า
แกะรอยหยักสมองรวยหุ้นหมื่นล้านและอีกอันหนึ่งเป็น
ครับ
Technical เป็น Freedom Trader
อืม ครับตอนนี้มีผลงานทั้งหมดกี่เล่มฮะ
มีสี่เล่มครับสี่เล่ม
สี่เล่มเริ่มเขียนเล่มแรกตอนอายุ
อ๋อก็ประมาณไม่นานไม่นาน
ไม่นานมานี้ กี่ปีฮะ
ประมาณสักปีกว่าๆเกือบสองปีแล้วครับ
เกือบสองปีแต่ว่าตอนนี้มีผลงานถึงห้าเล่ม
สี่เล่มสี่เล่มครับ
สี่เล่มนะฮะเล่มที่ห้ากำลังจะมา
ก็เดี๋ยว
ต้องรอ
ต้องรอต้องรอ
นะครับส่วนใหญ่คนที่ไปอ่านหนังสือของคุณภาววิทย์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกกับคุณภาววิทย์ยังไงบ้างว่าเขาอ่านแล้วได้ประโยชน์อะไรจากหนังสือของคุณภาววิทย์
ครับผมว่าผมผมเวลาผมเขียนเนี่ยมันมันถ่ายทอดให้ให้เรา รู้จักตัวเองอ่ะเพราะประสบการณ์จริงเข้ามาถ่ายทอด
อืม ครับ
คืออย่างบางครั้งคนคนชอบบอกว่าเอ้ยหนังสือคือส่วนใหญ่คนต้องประสบความสำเร็จแล้ว
อืม
แบบรวยเป็นร้อยล้านพันล้านแล้วค่อยมาเขียนหนังสือ
ครับ
แต่ผมบอกว่าแนวคิดเนี้ยที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยมันเป็นแนวคิดที่จะไปถึงหมื่นล้านได้
ครับ
อ่าและผมก็เชื่อมั่นว่าในอีก ยี่สิบ ปีเนี่ยผมจะทำตรงนั้นได้จริงๆดังนั้นคนที่
อืม
เห็นตรงนี้แล้วเอาไปลองดูว่ามันเหมาะกับตัวคุณหรือเปล่าถ้าคุณทำได้ผมเชื่อว่ามันเป็นทางเดินที่ใครๆก็ทำได้
ครับ อืม ซึ่งเชื่อมั่นด้วยว่าวันหนึ่งถ้าคุณภาววิทย์เดินตามเส้นทางนี้ที่เราได้มีการคิดเอาไว้
ครับ
เราก็จะรวยหุ้นหมื่นล้านได้เช่นเดียวกัน
ครับแต่มันไม่ทุกคนหมื่นล้านนะ
อ่า นะฮะ แต่ว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรเนี่ย เดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะครับ
ใช่ครับใช่
เพราะว่าหลายๆคนคงอยากจะฟังแล้วล่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลายคนเชื่อว่าการลงทุนในหุ้นเป็นวิธีการที่ได้เงินมาง่าย แต่จะง่ายอย่างที่คิดหรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปรอฟัง หรือว่าชีวิตของคุณภาววิทย์มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง แต่ว่าสุดท้ายให้พูดฝากไว้สักหน่อยดีกว่า สำหรับใครที่อยากจะเริ่มลงทุนในหุ้น ซึ่งจริงๆมันมีคำสองคำ เล่นหุ้นกับลงทุนในหุ้น
ครับ
มันแตกต่างกันด้วยไหม แล้วคุณจะต้องเตรียมตัวอย่างไรครับ
โอ้มันแตกต่างกันมากเล่นหุ้นกับลงทุนในหุ้นอย่างอย่างผมเนี่ยถามว่าผมออมในหุ้นนะเป็นส่วนใหญ่
ครับ ออมในหุ้น
ครับออมในหุ้นแต่ส่วนหนึ่งผมก็แบ่งออกมาเล่นเป็นเทคนิคบ้าง
ครับ
แต่แต่ส่วนนี้คือ ปัญหาของคนส่วนใหญ่คือไม่ได้ศึกษาอย่างจริงจัง
อืม
และเข้ามาแล้วแล้วมองว่ามันมันเป็นอย่างนั้นเช่นบอกเสียไม่ได้เนี่ยจะเสียทุกคน
ครับ
เพราะจริงสิ่งที่ control ในตลาดได้จริงๆไม่ใช่ผลตอบแทนนะ
อืม
คนส่วนใหญ่ชอบมองว่าผลตอบแทนเราสามารถปีนี้ผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ซึ่งจริงมันเป็นไปไม่ได้เลยสิ่งที่คุณ control ได้อย่างเดียวคือความเสี่ยง
อืม ครับ
ถ้าเราเข้าใจความเสี่ยงและ master ตรงนี้ผมว่าทุกคนประสบความสำเร็จได้นะครับ
อืม หลายคนเข้ามาบอกว่าอยากจะประสบความสำเร็จในการลงทุนในหุ้นเลย มาถึงปุ๊บอยากจะได้กำไรอย่างน้อยสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันสามารถทำได้ไหมฮะ
โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้
จริงๆแล้วในแง่ของการลงทุนจริงๆ มันทำไม่ได้
จริงๆทำได้แต่ถ้า mind mindset ตรงนี้สำคัญมากอย่างผมเปิดคอร์สสัมมนาสอนคนเป็นเป็นร้อยๆเป็นพันคนนะครับ
แต่ อืม ครับ
ก็สิ่งที่พบก็คือว่า mindset ที่เข้ามาของนักทุนทุกคนเริ่มต้นเนี่ยผิดหมด
เป้าหมายของเขาผิด
ผิด
ครับ
นะตรงนี้มันต้องปรับ mindset ใหม่
อืม
ถ้าเขามองตรงนี้ไม่ถูกเนี่ยมันไม่สามารถที่จะก้าวต่อไปได้เลย
อืม เพราะฉะนั้นถ้าจะรวยหุ้นหมื่นล้านได้ มันต้องปรับตั้งแต่แนวคิดทัศนคติกันก่อน แต่ว่าจะปรับแบบไหนเนี่ย
ใช่ครับใช่
เราเก็บเอาไว้ดีกว่า ให้คุณผู้ชมไปติดตามนะฮะ
อุบไว้ก่อนนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการเตรียมตัวอย่างแรกก็คือเรื่องของทัศนคติ
ครับ
ต้องเตรียมเงินด้วยไหมฮะ สำหรับนักลงทุนหน้าใหม่ อย่างผมอยากจะลงเข้าไปเล่นในตลาดหุ้นหรือว่าอยากจะลงทุนในหุ้นบ้าง
ก็เงินเป็นส่วนหนึ่งนะแต่มีมีหลายคนชอบบอกว่าไม่มีเงินลงทุนได้ไหมผมบอกจริงๆเนี่ยความสามารถสำคัญที่สุด
ครับ อืม
เพราะถ้าคุณเก่งจริงเงินมันวิ่งเข้าหาคุณ
ครับ
คนที่ไม่มีเงินเลยถามว่าเป็นอะไรได้เป็นโบรกเกอร์ก็ได้
อืม
คือ ถ้าคุณเก่งจริงเนี่ยมันมีคนอยากให้คุณบริหารเงินให้อยู่แล้วไง
ครับ
และตลาดนี้มันเป็นโอกาสสำหรับคนที่ผมว่าขวนขวายนะเพราะคนส่วนใหญ่มองว่ามันง่ายเมื่อมันง่ายเนี่ยคนที่รู้จริงๆในเรื่องการลงทุนเนี่ยในประเทศไทยมันว่าน้อยนะ
อืม ครับ
นะครับ
เอาละเราพูดกันแค่นี้นะฮะ เผื่อว่าคุณผู้ชมสนใจจะได้ไปฟังกันต่อกับงาน It's My Future ที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งก็จะมีการถ่ายทอดสดนะครับ ผ่านทาง Voice TV ของเราด้วย ขอบพระคุณคุณภาววิทย์มากครับขอบคุณครับ
ครับ
และนี่ก็คือรายละเอียดเบื้องต้นนะครับคุณผู้ชมเนื่องจากว่าจริงๆแล้วเราอยากจะให้คุณผู้ชมนั้นได้มีโอกาสไปฟังนะครับการสนทนาเต็มๆนะครับในงาน It's My Future เชียงใหม่ สองพันสิบเอ็ด สิบ อาชีพเทรนด์ของโลกนะครับคุณภาววิทย์นั้นเป็นหนึ่งใน สิบสอง แขกรับเชิญในงานนี้ซึ่งคนเชียงใหม่และคนจังหวัดใกล้เคียงจะได้มีโอกาสสัมผัสนะครับกับมุมมองใหม่ๆแล้วก็วิธีคิดที่น่าสนใจในการเลือกและก็ประกอบอาชีพนะครับคุณผู้ชมถ้าสนใจอยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับอย่าลืมเข้าไปในเว็บไซต์นะครับของมูลนิธิไทยคมครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยคมฟาวเดชั่น ดอท โอ อาร์ จี ไปสำรองที่นั่งกันก่อนนะครับไปที่หน้างานบางทีอาจจะไม่มีที่นั่งเหลือนะครับเพราะฉะนั้นต้องสำรองกันตั้งแต่ล่วงหน้าตอนนี้ที่นั่งเหลือจำนวนไม่มากแล้วด้วยไปกันที่ไหนครับ สิบหก กันยายนนี้ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่โอกาสดีๆมาถึงแล้วนะครับไขว่คว้าเอาไว้แล้วก็เรียนรู้กับ สิบ อาชีพที่น่าสนใจจาก สิบสอง แขกรับเชิญของเรา